สวัสดีค่ะ พบกับมี๊แก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นที่จะได้รับชมคลิปนี้นะคะ และกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ตากฝนก็อาบน้ำอาบท่าสระผม เช็ดผมให้แห้งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอาเนาะ หลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะ หลายพื้นที่อากาศเริ่มเย็นลงนะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาดูกันวันนี้นะคะ มาทำนายเรื่อง ราศีที่ดวงเปิดเตรียมรับทรัพย์นะคะ มีราศีอะไรบ้างนะ มีห้าราศีนะคะ ราศีกรกฎนะคะ เตรียมรับทรัพย์ได้เลย คุณอย่าเพิ่งเป๋ไปเป๋มานะคะ ให้ตั้งสติให้ดี บางทีทรัพย์ที่ได้อาจจะแบบมาแบบตะลึงตึงๆไปเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ราศีต่อไป ราศีมีนค่ะ ราศีมีนเตรียมรับทรัพย์ เตรียมเป็นคุณหนูได้เลยค่ะ เรียกคุณหนูได้เลยนะคะ เตรียมรับทรัพย์ ราศีเมถุนค่ะ เมถุนเตรียมรับทรัพย์ อาจจะได้มาจากคนในครอบครัวนะคะ ทางเปิดแล้ว รอรับทรัพย์ได้เลยนะคะ ราศีธนูค่ะ สิ่งที่คาดหวังไว้ สิ่งที่เล็งไว้ สิ่งที่จะได้ ฟ้าเปิดแล้วค่ะ ดวงเปิดแล้วเตรียมรับทรัพย์ได้เลย ราศีสุดท้ายนะคะ ราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมอยู่แล้ว และมีคนให้โชคลาภให้สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่ดีๆเปิดทิศเปิดทาง สิ่งที่กำลังจะได้เปิดทางแล้วนะคะ ทั้งห้าราศีนะ มีกรกฎนะคะ มีมีนค่ะ มีเมถุนนะคะ มีธนูค่ะ และราศีสุดท้ายคือราศีมังกรนะคะ ขอให้คุณสมหวังดังที่ปรารถนาไว้ คิดสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ